วันนี้สิพามาเบิ่งผัก <laughs> ผักมาจากเมืองนอกคือกันพี่น้อง ตอนนี้ก็คือหญ้าเอ็นยืดนะคะ หญ้าเอ็นยืดพี่น้องจ้า ยุงกัด <laughs> ตอนนี้ก็มาจากต่างประเทศเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือหญ้าเอ็นยืด มีหลายอยู่พี่น้องหลายกว่า มีอยู่ทั่วไปจ้ะ มีอยู่ทั่วทั่วไป นี่ก็คือ หญ้าเอ็นยืดตัวแม่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่ เพิ่นกำลังจะงาม กำลังมาถอนหญ้าออกให้เพิ่นเนาะเพิ่น มีอยู่เยอะอยู่นะคะเพิ่นแม่นหมดเลยพี่น้อง แม่นไปหมดเลยเพิ่น กำลังเกิดก็มี มีหลายเติบอยู่พี่น้อง โอ้ แขน เพิ่นก็จะมีอยู่ทั่วไปจ้ะเพื่อนๆมีไปทั้งพูนไปทั้งพูนก็มี จ้าเอ <laughs> ทั้งพูนก็มีมีไปตลอดตลอดแถวแต่ว่าโอ้เพิ่นก็หกเนาะ จะต้องมาทำความสะอาดสวนแล้ว เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดสวนแล้วนะคะเพื่อนๆ มาเฮ็ดซอยในเด้อพี่น้อง ก็เป็นตะเมื่อยแท้ผู้ขา หกคักหกแน่ ต้องลงทำความสะอาดสวนกันแล้ว ให้ลงบ่อปลาเอาปลามาลงบ่อเอากบมาลงบ่อให้แล้วก่อนเนาะพี่น้อง ผู้ใดสิมาเฮ็ดซอยก็มาเด้อ มาทำช่วยหน่อยนะคะ หญ้าเอ็นยืด งามอยู่พี่น้องจ๋าอยู่หน้าบ้านก็หลายแต่ตัวนี้อยู่ในสวนเนาะ ตัวนี้อยู่ในสวนนะคะ ต้นใหญ่เพิ่นจะอยู่อยู่หน้าบ้าน หลายอยู่ เกิดเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายกว่าฟันสิงโตเนาะ เกิดง่ายกว่า ดูแลง่ายกว่า จะดูแลง่ายกว่า เพิ่นก็เกิดได้ในในทุกพื้นที่ ตัวนี้ นี่คือหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย เก็บกินอยู่พี่น้องสรรพคุณเพิ่นก็ เป็นยาเย็นตามแต่ศึกษามา คือกันกับใบยะนางคือกันกับน้ำยะนางเฮาเนาะแต่พวกไอ้ พี่น้องคนไทยเฮาอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็จะ เอาไป ปั่นเป็นแทนน้ำยะนางเนาะ แกง แกงใส่หน่อไม้แกงใส่เห็ดเนาะพี่น้องพี่น้องคนไทยเฮาที่อยู่ต่างประเทศ จ้า เอาไปทำยาหมองคือพี่น้องคนไทยเฮาอยู่ต่างประเทศมันก็จะเอาไปเฮ็ดยาหมองเอามานวดเอามาทาแก้เจ็บแก้ปวดเนาะพี่น้องก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งคือกัน ดีเลิศประเสริฐศรีเพิ่น <laughs> น้องพี่น้องจ้า อืม นี่แหละ หญ้าเอ็นยืด ขอภาพนิ่งด้วยนะคะ โอเค ก่อนเข้ามาดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของบุญมีคุชิตานะคะ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า